สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่9นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ อาจจะ ไม่ได้เล่าประสบการณ์อะไรเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นการ ตอบคำถามนะครับจากสิ่งที่มี เพื่อนๆถามเข้ามาในทางYouTube นะครับว่าการใช้งานรถยนต์คันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันแต่ละ คำถามของแต่ละท่านเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับก็อยากจะนำคำถามพวกนี้เนี่ยมา แชร์มาแบ่งปันให้กับท่านอื่นๆด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราสนใจหรือว่าเราต้องการ รายละเอียดของรถคันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันตอบโจทย์กับเราหรือเปล่านะครับก็ คำถามแรกนะครับก็จะเป็นคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่สามารถติดตั้ง wall charge ได้เนี่ยเราอยู่คอนโดเนี่ยเราจะชาร์จรถยนต์คันนี้ได้ยังไงนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆหน้านะครับว่าจริงๆแล้วรถยนต์คันนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับมันสามารถวิ่งด้วยโหมดที่เป็นโหมดไฮบริดหรือว่าเป็นออโต้นะครับก็สามารถใช้น้ำมันไปด้วยใช้ไฟฟ้าไปด้วยแต่ว่าเรื่องของการชาร์จเนี่ยแล้วถ้าเราอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถติดตั้งเครื่องชาร์จได้เนี่ยเราจะไปสามารถชาร์จได้ที่ไหนนะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันแนะนำนะครับก็คือเป็นแอปที่ชื่อว่า Plug Share นะครับก็อันเนี้ย จะเป็นแอปที่เราสามารถดูได้ว่า มีจุด ที่ชาร์จเนี่ยให้บริการอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับในอาจจะเป็นในบริเวณใกล้เคียงที่เราอยู่หรือว่าเป็นแบบทางผ่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีผู้ให้บริการอย่างPTT EV นะครับที่เปิดให้บริการสถานีชาร์จฟรีนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือของปตท.เนี่ยเขาจะ limit เวลาชาร์จอยู่ที่ session ละ50นาทีก็คือเหมือนเราต้องกลับไปสแกนใหม่ทุก50นาทีนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปชาร์จตามห้างสรรพสินค้านะครับก็จะมีอย่างกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยครับก็จะมีของบริการ Shell Recharge หรือว่า Charge Now นะครับให้บริการได้ฟรีนะครับก็ session หนึ่งประมาณ3ชั่วโมงแล้วแต่สาขานะครับก็เขาก็จะมีบริการก็เราก็สามารถ นำรถไปจอดชาร์จแล้วก็ไปทำธุระไปทานข้าวหรือว่าไปใช้บริการอย่างอื่นในห้างได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของค่าไฟนะครับค่าไฟที่บ้านเนี่ย เพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะครับก็จริงๆ ถ้าถามว่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยผม ตอบโดยเฉลี่ยนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ 400-500 บาทนะครับแต่ว่า ในสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราจ่ายค่าไฟเนี่ยในประมาณเท่าเดิมหรือว่าเพิ่มจากเดิมไม่เยอะเนื่องจากว่าผมเนี่ยเปลี่ยนจากมิเตอร์ แบบธรรมดาเป็นมิเตอร์แบบ TOU นะครับทำให้การคิดค่าไฟเนี่ยมันเราได้ ปริมาณของไฟเนี่ยหน่วยไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยที่บ้านเนี่ยผมจะใช้ประมาณ600-700 หน่วยนะครับซึ่งพอมีรถยนต์คันนี้เข้ามาเนี่ยก็ตอนนี้ การใช้พลังงานในบ้านแล้วกันมันเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ800 หน่วยแต่ว่าอัตราค่าไฟเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน range เดิมก็คือประมาณ 2,000 ปลายๆ 3,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่าเราเปลี่ยนมิเตอร์ด้วยทำให้แบบการใช้ไฟเนี่ยมันลดลงนะครับแล้วก็ เรื่องของความถี่ในการชาร์จปกติเนี่ยผมจะชาร์จทุกวันก็คือทุกเย็นเลยนะครับก็คือกลับบ้านก็ชาร์จตอนเช้าก็ออกไปทำงานก็ถอดออกไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จนะครับก็อย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปก่อนๆหน้าก็ผมจะสรุปสั้นๆว่า เราต้องทำอะไรบ้างนะครับก็ เริ่มต้นเลยนะครับก็แบ่งออกเป็น3 part นะครับ part แรกเนี่ยจากหม้อแปลง มาถึงมิเตอร์หน้าบ้านอันนี้เราจ่ายให้การไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคหรือนครหลวงเราจ่ายแล้วเดี๋ยวเขามาดำเนินการ ทำสายให้มาถึงมิเตอร์ที่บ้านเราจะเปลี่ยนมิเตอร์หรือไม่เปลี่ยนมิเตอร์เนี่ยก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับถัดมาจากมิเตอร์มาถึงตัวบ้านอันเนี้ยเป็นส่วนที่เราต้องรับผิดชอบเองเราต้อง หาช่างมาดำเนินการเองหรือว่าจะจ้างผู้ให้บริการที่เขามาติดเครื่องชาร์จให้อันเนี้ยก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจาก ตัวผมใช้คำว่าเป็นตู้ในบ้านลงมาถึงเครื่องชาร์จเนี่ยอันเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าทาง MG เนี่ยเขา offer ให้เป็นของแถมอยู่แล้วนะครับ15 เมตรนะครับก็อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง พิจารณาเพิ่มเติมว่าถ้าเราจะติดตั้งเครื่องชาร์จเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปที่ผมเคยลงไว้ก็ได้นะครับถัดมานะครับว่าถ้าเราขับทางไกลต่อเนื่องบ่อยๆระยะ มีท่านที่ถามมาว่าเป็นระยะแบบ300 กิโลเมตรต่อครั้งเนี่ย การใช้ PHEV เนี่ยมันสามารถประหยัดน้ำมันได้ดีเหมือนกับรถไฮบริดไหมนะครับก็ผมก็ต้องตอบอย่างนี้ตรงๆนะครับว่าถ้าระยะนั้นเนี่ย รถยนต์วิ่งในโหมดออโต้เนี่ยมันยังสามารถให้อัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างน่าพอใจอยู่ในระดับที่แบบเกิน20 กิโลเมตรต่อลิตรหรือว่าเฉลี่ยแล้วกันว่า20 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยเทียบเท่ากับรถยนต์ที่เป็นไฮบริด ได้นะครับว่าอย่างตอนนี้ในตลาดแล้วกันว่ามันไม่มีรถยนต์ไฮบริดที่เป็นไซส์ CSUV นอกจากตัว Haval H6 นะครับก็จริงๆอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็สามารถทำได้ด้วยแบตเตอรี่ที่เราชาร์จเต็มก่อนออกจากบ้านแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็สามารถทำให้มัน อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยยังดีอยู่นะครับ ก็ ถัดมาก็จะเป็น เรื่องของผมขอแชร์เพิ่มเติมอันนี้ไม่ได้เป็นคำถามแล้วกันนะว่าผมขอแชร์เพิ่มเติมเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองที่เป็นในลักษณะของกิโลเมตรต่อลิตรหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ การใช้งานรถยนต์เนี่ยมันไม่ได้อิงว่าเป็นกิโลเมตรต่อลิตรและมันขึ้นเป็นบาทต่อกิโลเมตรแล้วเพราะว่าค่าน้ำมันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับก็จากทริปแรกที่ผมเดินทางไปที่เพชรบูรณ์นะครับก็อันนั้นเนี่ยก็คือชาร์จไฟเต็มก่อนออกจากบ้านนะครับแล้วก็เราขับไปเรื่อยๆเลยครับเดินทางไปเรื่อยๆไม่ได้ชาร์จไฟระหว่างทางเติมน้ำมันไปทั้งหมดประมาณ2ถังนะครับรอบนั้นเนี่ย ค่าเฉลี่ยบาทต่อกิโลเมตรเนี่ยตกอยู่ที่2 บาทต่อกิโลกลมๆนะครับก็ ถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ผมค่อนข้างน่าพอใจเนื่องจากว่าเรา มีการสภาพการจราจรที่ติดขัดแล้วก็มีแบบใช้ความเร็วด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาส เดินทาง ระยะไกลเหมือนกันแล้วก็ได้มีโอกาส แวะชาร์จไฟที่ระหว่างทางนะครับใช้ของ Evolt นะครับแต่ว่าไม่ได้ชาร์จเยอะแล้วก็ มีการเติมน้ำมันกลับเข้าไปนะครับทำให้ระยะทางที่ผมขับไปตอนนั้นเนี่ยประมาณ500กิโลนะครับแล้วก็จริงๆชาร์จไฟกลับเข้าไปเนี่ยคิดเป็น ผมไม่ได้คิดเป็นหน่วยแล้วกันนะเพราะว่าแบบไม่ได้คำนวณละเอียดขนาดนั้นแต่ว่า ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปให้กับการชาร์จไฟเนี่ยจ่ายไปอยู่ที่ประมาณ70 บาทนะครับแล้วก็บวกกับน้ำมันที่เราเติมกลับเข้าไปเนี่ยด้วยราคาน้ำมันณวันที่เติมตอนนั้นเนี่ย95เนี่ยอยู่ที่โซฮอล์95นะครับอยู่ที่ลิตรละ41 บาทนะครับก็ทำให้ อัตราสิ้นเปลืองหรือว่าค่าใช้จ่ายบาทต่อกิโลเมตร ในช่วง นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 บาทเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับทริปแรกที่ผมออกไปเที่ยวไปเพชรบูรณ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ย ค่าน้ำมันเนี่ย ลิตรหนึ่งประมาณ32 บาทเหมือนกันช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแก๊สโซฮอล์95เพราะนั้นเนี่ย จะมองเห็นได้ว่าความแตกต่างของราคาน้ำมัน ที่มันเพิ่มขึ้นเกือบ10 บาท แล้วก็เราเอาส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยไปชาร์จไฟในจุดที่เราสามารถชาร์จได้แล้วมันไม่ได้กระทบกับการเดินทางก็คือผมจอดชาร์จที่ร้านอาหารนะครับหรือว่า ปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับระหว่างที่เราแบบแวะพักเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้กระทบกับ การใช้ชีวิตหรือว่าการใช้รถใน รูปแบบปกตินะครับซึ่ง มันก็ช่วยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองของเราได้เหมือนกันว่า เราก็จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยได้ ลดลงหรือว่าเท่ากับเดิมแม้ว่าราคาน้ำมันจะเพิ่มขึ้นมา10 บาทแล้วก็ตามนะครับอันเนี้ยก็เป็น อีกหนึ่งข้อมูลที่ผมอยากจะเอามาแชร์ให้นะครับแชร์ให้ฟังกันว่าจริงๆแล้วแบบสภาพการใช้รถเนี่ยมันก็มีผลกับค่าใช้จ่ายของเราเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะมีคำถามว่า น่าซื้อไหมรถยนต์คันนี้นะครับ ถ้าถามว่า ในตลาดปัจจุบันรถยนต์คันนี้ถือว่าเป็น Plug-in Hybrid ที่ราคาถูกที่สุดเราพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้า step จากคันนี้ไปก็จะเป็นMitsubishi Outlander ส่วน Haval H6 เนี่ยยังไม่มีราคามานะครับ ก็ถ้าถามผมผมก็คงตอบ ว่าน่าซื้อเหมือนกันนะครับ ยังน่าซื้ออยู่นะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว หรือถามว่าถ้ามีโอกาสได้ย้อนกลับไป หรือว่ามีเงินมาอีกก้อนหนึ่ง งบประมาณ 1.5 ล้านเนี่ย แล้วเราอยากจะได้รถ ที่เป็นSUV แล้วได้ความประหยัดเนี่ย ผมก็ยังคงเลือกคันนี้อยู่นะครับ ถามว่าทำไมผมไม่เลือก Haval เพราะว่า มันไม่ใช่ plug-in hybrid แน่นอนว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ยังต้องเติมน้ำมันอยู่ แล้วก็เรื่อง sizing ของรถนะครับ อันเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ขับรถ คนเดียวนะครับ ก็อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของ sizing ของรถว่าคนที่มาใช้รถร่วมกับเราเนี่ยเขาจะ โอเคกับมันหรือเปล่า เนื่องจากว่า Haval เนี่ยมีขนาดตัวรถไซส์มิติรถเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่ ครับ แล้วก็เรื่องของการรับประกันนะครับMG เนี่ยรับประกัน ตอนนี้เท่าที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะรับประกันตัวรถเนี่ยอยู่ที่4 ปี 120,000 โล หรือว่า 5 ปี 150,000 โลเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่ารถปกติอย่าง Toyota เนี่ยอย่าง Fortuner ผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรับประกัน 3 ปีแสนโลนะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าได้เกินกว่ารถแบรนด์ญี่ปุ่นที่ผมเคยใช้มานะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะรับประกัน 8 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของฝั่ง Toyota เนี่ยก็จะรับประกัน 10 ปี อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างในเรื่องของ warranty ที่เรา ได้รับจากทางผู้ขายนะครับ จากทางแบรนด์ต่างๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของคำถามที่ว่า เปิดแอร์นอนในรถได้ไหมทำได้นะครับ ก็เราก็สามารถเปิดแอร์แล้วก็ นอนในรถโดยที่เราไม่ได้ใช้รถหรือว่าไม่ได้ขับไปไหนนะครับ ก็ผมเองก็ทำบ่อยนะครับ อาจจะเป็นการเปิดแอร์แล้วก็นั่งทำงานในรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ใช้ไฟจริงๆ ถ้าเปิดนอนข้ามคืนเนี่ย เท่าที่ผมเคยทดสอบมาก็จะใช้ไฟไปประมาณแบบ 20%นะครับ เปิดตั้งแต่แบบ6 โมงเย็นยันเช้าอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าการใช้ไฟในช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะใช้ไฟน้อยกว่ากลางวัน เนื่องจากว่าอุณหภูมิภายนอกแดดหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้แอร์เนี่ยทำงานน้อยน้อยลงนะครับ ก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของความแรงนะครับ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะสงสัยจริง ๆ รถคันนี้มันเป็น plug-in hybrid ซึ่งมันเป็น รถยนต์ที่มีเกียร์ แบบ fixed speed มันจะไม่เหมือนกับไฮบริดของ Toyota ซึ่งอันนั้นอ่ะมันเป็นเกียร์แบบ eCVT ซึ่งมันเป็น ระบบ CVT ที่ทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ เพราะนั้นเนี่ย พูดตามตรงแล้วกันว่าแบบความแรงหรือว่าการ การอัตราเร่งอะไรเงี้ยมันอาจจะดีไม่เท่าของตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมีเกียร์ทั้งหมด 10 speed โดยเกียร์เนี่ยมันจะแยกกันระหว่างเกียร์ที่เป็นฝั่งเครื่องยนต์จะมี 6 speed แล้วก็เกียร์ที่เป็นฝั่งมอเตอร์ไฟฟ้าจะมี 4 speed ซึ่งมันจะทำงานในลักษณะ ควบคู่กันไปนะครับ ถ้าเรากดเป็น EV mode เนี่ยมันก็จะใช้งานเป็นเกียร์แค่ 4 speed เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะ มีจังหวะ ช่วงเปลี่ยนเกียร์สุดท้ายเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอกันก็คือช่วงที่ความเร็วประมาณ80 ขึ้นไปนะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะมีที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะมีเกจบอกในเรื่องของการ เหยียบคันเร่ง หรือว่าการใช้ การเร่งอะแหละว่า ตรงจังหวะนี้เนี่ยมันมี limit อยู่มันจะยังไม่สามารถเร่งต่อเนื่องขึ้นไปได้ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่จะเปลี่ยนขึ้นเกียร์ 4 อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะมีคือถ้าเรากดแช่เนี่ยมันก็จะเกิดอาการหน่วงเกิดขึ้นนะครับ อาการหน่วงหมายถึงว่าถ้าเราเคยใช้รถที่เป็น เกียร์ธรรมดาที่เป็นECT ปกติเกียร์ออโต้สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจังหวะที่มันเปลี่ยนเกียร์มันก็จะมีแบบหน่วงแล้วแบบหัวโยกอะไรเงี้ยก็คันนี้ก็มีความ มีอาการให้รู้สึกได้ถ้าเป็นโหมด EV ล้วนนะครับว่าเราแบบกดแช่ ซึ่งปกติเนี่ย ผมก็จะมีการขับลักษณะนั้นเนี่ยเวลาช่วงขึ้นแบบทางยกระดับอะไรเงี้ยคือแบบกดแช่ไปเลย มันก็จะมีจังหวะหน่วง ซึ่งถามว่าเราจะหลีกเลี่ยงได้ก็คือเราก็อาจจะมีการแบบ ผ่อนคันเร่งให้เกียร์มันเปลี่ยนแล้วเราก็ค่อยเติมคันเร่งเข้าไปใหม่ มันก็จะไม่เกิดอาการอย่างนั้น แต่บางทีแบบ ส่วนตัวก็ขี้เกียจก็คือกดไปเลยไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวพอถึงจังหวะมันเปลี่ยนเกียร์เราก็ ขับมันก็ขับไปต่อของมันได้อะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับ เวลาที่เราใช้รถคันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวโหมดที่เป็นโหมดออโต้หรือว่าโหมดไฮบริดเนี่ยเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำงานเสริมกันไปนะครับว่าเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ตัดเข้าแบบเป็นเกียร์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยความ smooth หรือว่าความลื่นไหลในช่วงที่เป็นโหมดออโต้นะครับมันก็จะไม่ได้เหมือนกับ โหมดที่เป็น EV มันก็จะขับได้เรื่อยๆเหมือนขับรถเกียร์ออโต้ปกติเหมือนเกียร์ CVT ปกติเลยนะครับแน่นอนว่าเรื่องของอัตราเร่งหรือว่า ความแรงอะไรพวกนี้มันตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับก็ถามว่าเพียงพอกับการใช้งานเหยียบได้ถึงเท่าที่ผมเคยเนี่ย200ก็ขึ้นไปถึงนะครับก็กดขึ้นไปได้เลยนะครับอันนี้มันเป็น อีกหนึ่งข้อสังเกตแล้วกันนะครับที่ผมอยากจะนำคำถามแต่ละท่านเนี่ยที่มีโอกาสได้เข้ามาถามในช่องว่ามันเป็นยังไงมันมีประเด็นอะไรที่เราควรจะ ให้ความสนใจกับมันไหมนะครับก็อยากจะรวบรวมคำถามพวกนี้แล้วก็นำกลับมาสะท้อนมากลับมาแชร์ให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้ รับทราบข้อมูลกันนะครับก็คลิปของผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เหลือรีวิวตัวรถนั่นนี่นู่นเหมือนกับของช่องอื่นๆนะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ตรงแล้วกันว่าเราอยากจะ เล่าอะไรให้กับคนที่เขาสนใจมาได้ข้อมูลตรงนี้ไปนะครับเพื่อที่ว่าเผื่อเขาอยากจะนำข้อมูลพวกนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อหรือว่าการเลือกรถของเขาในอนาคตนะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของผมก่อนหน้าคลิปถัดๆมาที่เอาอาจจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมให้ละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ